คนวันนี้ผมจะมาอ่านตาและคำขวัญจังหวัด 77 จังหวัดในประเทศไทยครับทุกคน กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุยุทธยามหาดิลก พจน์นรราชธานีบุรีรัมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรอภิบาล อวันตาลสวิตสักกะทัตติวิยุกรรมสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร ดุริยเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวัง งามเรืองทอง เมืองหลวงของประเทศไทย จังหวัดกระบี่ แหล่งถ่านหิน ถิ่นห้อยเก่า เข้าตะงาง ฐานสวย รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสด มรกตอันดามัน สวรรค์เกาะพีพี กาญจนบุรี แคนโบราณ ด่านเจดีย์มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก กาฬสินธุ์ เมืองฟ้าแดดทรงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรม ภูไทยผ้าไหม แพรวา ผ้าเสวยภูผาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี กำแพงเพชร กุพระเครื่องเมืองคงแกง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เรือนลือมรดกโลก ขอนแก่น พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม รวมใจผูกเสียว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุเทพเหรียญทองมวยโอลิมปิก จันทบุรี น้ำตกลือเรือง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือ จันทบุตร สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี ฉะเชิงเทรา แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พญาศรีสุนทรบาทภาษาไทย อ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ ชลบุรี ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ่อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย ชัยนาท หลวงปู่สุขเรือชา เรือนเจ้าพระยาฤาษี นามกระบือ สวนนก ส้มโอดดขาวแตงกวา จังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิเมืองผู้กล้าพญาแล ชุมพร ชุมพร ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรมชมแร่กาแฟ แหล่หาดสายลี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก จังหวัดเชียงราย เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง เชียงใหม่ ดอยสุเทพเป็นศรี พระประเพณีเป็นสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ จังหวัดตรัง เมืองพระยารัชดา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นงามดอกสีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา จังหวัดตาก เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน รังอารามมาดี ยุทธกาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา จังหวัดตาก ธรรมชาติน้อย รับน้อยหน้ายนภูมิ พลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม จังหวัดนครนายก นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางาม น้ำตกสวยรวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ จังหวัดนครปฐม ส้มโอหวาน เขาสารข้าว ลูกสาวงาม ข้าวรามวานหวานมัน สนามจันทร์งามเส้น พุทธมนต์คู่ธานี นักพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน นครปฐม พระธาตุพนมล้ำค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง จังหวัดนครราชสีมา เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินกระดานเกวียน นครศรีธรรมราช เราชาวนคร อยู่เมืองพระ มั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกำดี มีนานะ ภาคเพียร ไม่เบียดเบียน ทำอันตรายผู้ใด จังหวัดนครปฐม เมืองสีแคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบอ พระเพชร ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ นนทบุรี พระตำหนักสง่างามลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามกระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งาม นาย น่ายน ศูนย์ราชการ นราธิวาส ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา ลนาทักษ์เพืองตา ปาโจตึงใจ แหล่งใหญ่ แห่ทอง ลองกองหอมหวาน จังหวัดน่าน แข่งเรือลือเรือง เมืองงาช้างดำ กิจกรรม วัดภูมินทร์ ดินแดนส้มสีทอง เรืองรอง พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม ปทุมธานี ถิ่นบัวทอง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นคร ธรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยาก้าวหน้าอุตสาหกรรม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมืองทองเหนือเกล้า มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ จังหวัดปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรง หวานคู่เมือง ผลไม้ลือเรือง เขตเมืองทวารวดี ปัตตานี บูดูสะอาด หาดทรายสวย รวยน้ำตก เขานกเขาดี ลูกหยีอร่อย ไม่ใช่ลูกแบบนั้นนะ ลูกหยีอร่อย หอยแครงสด นครศรีอยุธยา ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำ กาลวี คนดีศรีอยุธยา มาต่อที่ EP 2ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาครับ สวัสดีครับ